มาพบกับเปิ้ลรถบ้านพลอยขวัญ กับรายการรถสวยฟรีดาวน์ อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลมีรถยุโรปสวยๆ ประหยัดน้ำมัน Mercedes-Benz CLA สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban ปี สองพันสิบหก สีดำคันนี้ไมล์แค่แสนสามเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท วันนี้เปิ้ลนำมาขายเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ารถสวยๆแบบนี้นะคะ จะราคาแค่หลักแสน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใครมีรายได้ สามหมื่น บาท สามารถมาออกคันนี้ไปได้เลยค่ะเรามาชมรายละเอียดด้านหน้ากันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าเป็น diamond grille สีดำ ไฟหน้าเป็นแบบ bi-xenon มีไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็น แอล อี ดี แบบอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด เปิ้ลการันตีนะคะ ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำ หรือย้อมแมวขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ใครตรวจพบเจอเปิ้ลยินดีคืนเงินให้ค่ะแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เป็นลาย เอ เอ็ม จี แท้ เป็นสีดำปัดขอบเงิน สิบแปด นิ้วยาง สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี พับและเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็กระจกของเขาเป็นแบบ frameless ไร้ขอบ ด้านข้างตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม เดี๋ยวเปิ้ลพามาชมภายในนะคะ เริ่มจากแผงข้างประตูบุด้วยหนังตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานขึ้นลงอัตโนมัติ กระจกปรับและพับไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็น central lock แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือปลดเบรกมือไฟฟ้า ด้านบนก็จะเป็นระบบไฟ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ มี Memory Seat มาให้ สาม ตำแหน่ง ทางด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดฝาท้าย เบาะคนขับจะมีที่รองขาสามารถปรับได้ พวงมาลัยสามารถปรับได้เป็นแบบ manual นะ สี่ทิศทาง เป็น multifunction หุ้มด้วยหนัง แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีขาว สามารถรับสายวางสายโทรเข้าโทรออกได้ มี Paddle Shift มาให้ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้ เกียร์เป็นเกียร์คอเจ็ดจังหวะ ทางด้านซ้ายจะเป็นก้าน Cruise Control ก้านไฟเลี้ยว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน ตรงคอนโซลส่วนกลางนะคะ จอลูกค้าอัปเดตมาให้ใหม่แล้ว ก็คือใหญ่กว่าปกติ หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ถัดมาจะเป็นช่องแอร์สามช่อง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม Start Stop มีโหมดการเลือกการขับขี่มาให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉิน แอร์เป็นแอร์ออโต้ สามารถแยกอิสระซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมสวิตช์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวพามาชมเบาะทางด้านหลังนะคะ หนังก็คือจะเป็นหนังอาร์ติโก ด้านหลังอาจจะคับแคบนิดนึงนะ รถอาจจะเป็นเหมือนรถสปอร์ตที่เหมาะกับนั่งสองคนมากกว่า ทางด้านหลังเขามีแอร์หลังมาให้ด้วย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งโคมนะคะ แล้วก็เป็นรูปปีกผีเสื้อแบบนี้สวยงามมากในเวลากลางคืน มีกล้องถอยมาให้เวลาใช้งานมันจะยื่นออกมา ชายกันชนล่างมี diffuser สีดำมาพร้อมกับปลายท่อคู่ใช้งานได้จริง เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ กว้างขวางมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Mercedes-Benz CLA หนึ่งจุดหก Urban คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก ราคาตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากได้เบนซ์หลักแสนคันนี้นะคะ สามารถมาทดลองขับฟรีได้ที่รถบ้านพลอยขวัญ ตั้งอยู่ถนนพันนกตัดใหม่นะคะ หรือว่ามาไม่ถูกโทรหาเปิ้ลได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ